หมอหมอ สวัสดีครับวันนี้เราจะมากางเต็นท์แล้วก็อยู่ทั้งคืนเหมือนเดิมนะครับ
นี่นะคะมันก็แค่
โอ้ เด้งออกมาเลย ง่ายมาก
เอาเชือกนี้ออกนะครับ เอาเชือกสีแดงออก
โอเค
สีแดงออก มีการปลดล็อกนานนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ต้องแกะไหมอะตอนตรงเนี้ย ตรงกลาง กลางเลย โอ้โห ต้องเป่าลงไหมเนี่ย
นี่นะครับก็คือ
ข้างหน้า
พอแกะออกมามันก็ดีดออกมาเป็นรูปทรงนี้เลย เด็กๆก็พยายามเอาเก้าอี้มาทับให้มันไม่ ไม่เหิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเก้าอี้สีดำดีกว่า
ปกติถ้าเป็นตรงนู้นก็จะมีแบบ อันนี้นะครับ ยกมาวางตรงอีกมุมนึงนะครับ จะได้มีที่เอาไว้นั่งดูทีวีด้วย อ่าโอเค ทับไป ลองดูดิอ่ะ
เด็ก
ไปนอนเรียงสิเด็ก
เด็กเด็ก เด็กเท่ากับเออเด็กเท่า
ไหนเด็กนอนได้กี่คนอ่ะ
เด็กสองคนเท่ากับหนึ่ง แล้วมันผู้ใหญ่ก็ตรงนี้ดูดิ
แต่ต้องมี ต้องมีเด็กคนนึงยอมมานอนตรงนี้
โอเค
นั่นก็คือเต๋นั่นเอง
อ้าวเหรอ โอเคได้
แต่เราไม่กลัวผีใช่ปะ เดี๋ยวเราไปหาพ็อปเสริมนิดนึง
โอเคค่ะ มันคืออะไรครับ
ไป
ไป โอ้โห นี่มัน โอ้โห นี่มันออสการ์ ขออีกหนึ่งรอบได้ไหมครับ เป่าลมเบาะอันที่สองนะครับ
แต่ว่าผมจะบอกให้นะครับ เมื่อกี้ผมเป่าเร็วมาก แต่ว่ามันไม่เข้าเลย เพราะฉะนั้นต้องเป่าทีละช้า
เอาเหรอ โอเค อันนี้ก็มาถึงเวลาที่ เราอาจจะต้องนอนนะ เป็นเวลากลางคืนกลางเต็นท์
เหมือนคลิปที่แล้วเลยที่เรา
แต่ว่า ครั้งนี้พี่มอตโต้จะมากู้ศักดิ์ศรีคืนนะครับ
เอ้ย
เหมือนคราวที่แล้วเป๊ะเลยนะครับโกอูก็คือกินสาหร่ายไปเรื่อยๆ อ่า น้องเต๋มาซบนิดนึง เริ่มง่วงเริ่มง่วง เออซบซบไหลไหลไหลไม่ไหวแล้วครับ อุ๊ยพี่พี่มาโต้กระดิกขานะครับ จะตื่นไหม ตื่น แล้วก็กลับไปหลับไหม ปิด นี้นะครับก็คือพี่มอตโต้ก็คือ ก็คือตื่นเรียบร้อยนะครับตีสี่ ไม่พอ ปลุก ปลุกน้องเต๋ด้วยเรียบร้อย <laughs> ตื่นคนเดียวไม่พอปลุกน้องครับ <laughs> Good morning
ตื่นมาเล่นครับ วันหนูนอนนี้
นี่ครับนานาหลับอยู่นะครับ Good morning นะครับ รอบนี้ก็มีคนทำได้ถึงสองคนด้วยกันนะครับ มาแก้เกมหน่อยนะครับ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ จะทำอะไรก็ลุ้นกัน
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้วยค่ะ
โอเค
วันนี้ลา
บ๊ายบายครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนบาย
บาย